สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม 2024 สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 โดยแดเนียล สครันตัน เราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรามีความตื่นเต้นอย่างมากในการเดินทางของมนุษยชาติในเวลานี้เพราะเราเห็นว่าคุณกำลังอยู่บนหน้าผาและเรารู้ว่าคุณจะต้องชอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคุณมีสิ่งต่างๆมากมายให้ตั้งตารอในอีกหลายปีข้างหน้าและในช่วงเวลาที่จะนำไปสู่ประสบการณ์การติดต่อนอกโลกเต็มรูปแบบและเปิดกว้างคุณยังมีชีวิตอยู่มีรายละเอียดมากมายในชีวิตของคุณที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงและเดือนพฤษภาคมเป็นช่วงเวลาที่สวยงามในการพิจารณาว่าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรในประสบการณ์ของคุณ เดือนพฤษภาคมนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนเข้าสู่โหมดการรับและเปิดใช้งานแก่นสาร Divine Feminine ของคุณคุณจะต้องงอกงามออกมาสู่โลกเช่นเดียวกับดอกไม้คุณต้องเปิดใจและรับสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นจากประสบการณ์ชีวิตนี้และคุณสามารถคาดหวังได้ว่าจะมีเพิ่มอีกในเดือนพฤษภาคม 2567 นี้เรารู้ว่าคุณเก่งในการถามและเรารู้ว่าบางส่วนคุณเก่งมากทั้งในส่วนที่ทำและส่วนที่พยายามแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่จะเริ่มเกรงกล้ามเนื้อในฐานะส่วนที่เก่งในส่วนรับ คุณเห็นไหมว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำให้มันเกิดขึ้นทั้งหมดคุณไม่จำเป็นต้องคิดค้นล้อใหม่หรือทำอะไรตั้งแต่เริ่มต้นมีแรงผลักดันเพียงพอและคุณมีหลายอย่างที่ทำและสร้างขึ้นแล้วมีสิ่งต่างๆมากมายรอให้คุณเปิดใจและคุณมีผู้ช่วยมากมายที่ทำงานในนามของคุณเพื่อให้แน่ใจว่าช่วงต่อไปของชีวิตของคุณเป็นช่วงที่เต็มไปด้วยการสำแดงออก คุณสามารถบอกตัวเองและหมายความตามนั้นจริงๆเมื่อคุณพูดว่า ส่วนที่ยากได้จบลงแล้วฉันล่องเรือได้แล้วคุณอยู่ที่นั่นเพื่อรับประสบการณ์และเติบโตผ่านประสบการณ์ของคุณและเมื่อคุณมีประสบการณ์เพียงพอแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องเดินหน้าต่อจากประสบการณ์นั้นถึงเวลาที่จะต้องพบกับการต่อสู้ที่น้อยลงเจ็บปวดน้อยลงขาดแคลนน้อยลงและได้รับสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นดังนั้นสำหรับเดือนพฤษภาคมเราขอแนะนำให้ถามตัวเองว่าฉันขอสิ่งนี้ได้ไหมและเราขอแนะนำให้ตอบตัวเองด้วยการพูดว่าได้ฉันได้มันแน่นอน มันไม่จำเป็นต้องมีอะไรยากไปกว่านี้อีกแล้วคุณไม่จำเป็นต้องทำให้ตัวเองลำบากขึ้นด้วยการสร้างแนวคิดว่าทำไมบางสิ่งถึงยังมาไม่ถึงหรือเหตุใดมันจึงไม่มาแต่จงรับรู้ว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเปิดใจรับทุกสิ่งที่คุณปรารถนาที่จะสัมผัสโดยรู้ว่าการมีประสบการณ์เหล่านั้นมีประโยชน์สำหรับคุณและถ้ามันให้บริการคุณมันจะรับใช้มนุษยชาติและแหล่งพลังงาน มันทำหน้าที่จิตวิญญาณของคุณที่จะไม่ดิ้นรนอีกต่อไปไม่ต่อต้านอีกต่อไปและยอมแพ้ปล่อยวางและปล่อยให้เข้าไปเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเวลาที่จะทำทั้งหมดนั้นเพราะคุณได้ทำทุกอย่างมามากพอแล้วและคุณก็สมควรที่จะถูกมองเห็นคุณสมควรที่จะได้ยินและคุณสมควรที่จะ ถูกรักตอนนี้เป็นเวลาที่จะได้เห็นสิ่งเหล่านั้นและรู้สึกถึงเสียงสะท้อนของคุณกับสิ่งที่คุณต้องการเปิดใจให้ผ่อนคลายและปล่อยให้สิ่งที่คุณต้องการในปีปฏิทินนี้และในปีก่อนหน้ารวมเข้าด้วยกันมากขึ้นถึงเวลาของคุณและคุณตื่นตัวมากพอที่จะทำเช่นนี้เรารู้ผู้นำทางของคุณก็รู้ตัวตนที่สูงส่งของคุณก็รู้และถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องรู้เช่นกัน เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ